โอเคครับผมแกสวัสดีฮะ วันนี้ก็ผมก็ผัดนะฮะ เราหายกันไปประมาณสองวันได้ ก็อย่างที่บอกไปเลยฮะ แม่งนั่งปั่นงานกันไม่รู้ไม่เลี้ยวไม่เลิก เออ งานนี้มันน่าปวดหัวมากเลย ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปมาสองวันรวดเลยฮะ วันนี้มีโอกาสได้พักเพราะว่าผม <laughs> ส่งงานต่อให้เพื่อนทำอืม เพราะงั้นเนี่ย เราเลยได้มีโอกาสมาเล่นเกมกันต่อเนี่ยฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ย ผมไปเจอเกมเกมหนึ่งเท่าเท่าเข้าที่แต่ก่อนเนี่ยผมเคยเล่นไปแล้วนะ คือเกมที่มีชื่อว่า อ่า Chainsaw Dance ฮะ ซึ่งเป็นเกมที่โอ้โหเดี๋ยวนะ คือผมจะนึกว่าผมเล่นไปในช่องเก่าอ่ะ ซึ่งตอนนี้แม่งก็ยังเป็นตัว demo อยู่เหรอ เดี๋ยวผมเปิดคลิปจากบิลลี่บิลลี่พ่อหนุ่มคนนั้นให้ดูฮะ นี่เลยกลัวมาเทียบเลยนี่จำได้ว่ากูเห็นอะไรผ่านๆอยู่ตอนมาเปิดหาเว้ย เป็นเกม Chainsaw Man ที่เขามีเบียบมาจากมีมีมหนึ่งที่มันอยู่ในตอนนะนะ เออ นี่ นี่ เอาความ แต่ก่อนนี่แบบรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าเราเอามาอย่างนี้สักทีหนึ่งก็ต้องมี intro สักหน่อยปะลองดู เออ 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 อย่างเท่ เออ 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 ว้า เป็นไง ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย มันเป็น mod เนาะ เออ มันเป็น mod แต่ว่ามันก็จะมีเกมหลักของมันอยู่ที่ มัน เอ่อเขาทำขึ้นมาเป็นเกมหลักที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับ Friday Night Funkin' นะแต่ก่อนผมผมเล่นใน Friday Night Funkin' เนาะ มันเป็น mod ของเกมนี้ฮะ ซึ่งในคราวนี้เนี่ย มันจะไม่ใช่ mod ของเกมในเกมหนึ่งแต่ว่ามันจะเป็นเกมหลักของมันเลย เป็นเกมที่มีชื่อว่า Chainsaw Dance นี่ฮะ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่า มันจะเป็นตัว demo อีกเหรอ แต่ก่อนมันมันจะมีแค่ Kobeni ตัวเดียวป่ะ เออ และคราวนี้มันจะมีเป็นตัวพระเอกคือ Denji มาด้วยฮะ ผมก็เลยโอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วเผื่อมันจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมมันไล่อัปเดตตั้งแต่ สองจุดห้า ตอนนี้ สองจุดแปด แล้ว ในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็น สองจุดเก้า สามจุดศูนย์ เออ ซึ่งเราลองดูกันดีกว่าคือไฟล์เกมแม่งเล็กมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเกมมันจะยาวหรือเปล่าลองดูกันแล้วกัน เออ ผมอยากรู้ว่าพออันนี้มันมาเนี่ยมันจะเปลี่ยนเพลงหรือเปล่าครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมว่ามันน่าจะใช้นี่ปะมันน่าจะใช้เป็นตัวของเพลงที่เขาทำขึ้นมาเอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเพลง intro อะไรของมันมาแล้วด้วย เดี๋ยวนะมึงให้ภาพภาพกูแค่นี้จริงเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว มึงให้ภาพกูแค่นี้จริงเหรอ <laughs> ผมกดเป็น screen capture ได้ไหมเนี่ย เย้ นี่กูขยายขึ้นมาขนาดนี้นี่ภาพมันจะแตกวะเนี่ย โอเคฮะ มา มาดูกันเชื่อว่า Chainsaw Dance เนี่ยมันจะเป็นยังไง อันนี้คืออะไรเพดิออนเหรอ ว่าแล้ว กูว่าแล้วเพดิออนจริงด้วย ไปก่อนทำไมมันไม่มีเสียงอะไรเลยวะ หรือกูหูหนวก เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่มีเสียงอะไรเลยเหรอ ว้าว อันนี้คือเพลงเหรอ คืออะไรอ่ะ We are number one what เดี๋ยวเดี๋ยวมีบักตีฟมี shooting star มี <laughs> เดี๋ยวทำไมเพลงมันเยอะจังวะ ใช่เหรอ อันนี้คือเพลงเหรอ ไม่งั้นเล่นให้หมดเลยด้วยกัน เริ่มเริ่มมันแรกเลยแฮะ อะไรวะเนี่ย อ๋อฮะ มีโหมดด้วยเหรอ อ่ะ เชี่ยไม่เล่นนาน ดี เอฟ เจ เค กูจำได้เลยเชี่ย แวน เป็นตอนอีกตอนหนึ่งที่ผมว่า ฮาสุดแต่บ้างใน Chainsaw Man เนี่ย เออ เรากดเล่นได้ไหม ได้ <laughs> ไอ้น่ารักดีว่ะกดเล่นได้ อืมไม่ไม่เล่นนาน เกมแนวเพลง มันไม่มันไม่ใช่เพลงของอ่าอนิเมะนะผมว่า อ่า อ่า อืม อืม นี่เพลงเล่นมาจากครึ่งเพลงแล้วยังไม่มีโน้ตขึ้นมาให้กูเล่นเลยเนี่ย เฮ้ย intro มานานจังวะ เนี่ยกดรอเลยเอ้ยวางมือ แล้วเกมนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งที่ Friday Night Funkin' นี่มีก็คือ มันมีแอนิเมชันของกดสองโน้ตฮะ คุณเห็นไหมเนี่ย ผมกดซ้ายขวาพร้อมกันก็จะเป็นอย่างนี้เว้ย กดซ้ายพร้อมตัวเดียวก็จะเป็นอย่างนี้ ขวาตัวเดียวก็จะเป็นอย่างนี้ พร้อมกันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า หลังพร้อมกันก็มี เนี่ย แล้วถ้ากด เอ้ย นี่เห็นไหม มันมี มันมี combo คู่ เออ มันมี combo คู่ ของทุกอันเลยนะ แต่กูว่าแปลกๆแล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว มันจะเครื่องเพลงแล้วเฮ้ย มึงรีบบอก <laughs> ผมว่าผมกดอะไรแปลกๆไปแน่เลยวะ ใช่เหรอ ผมว่ากดปกตินะ เพลงจบแล้ว <laughs> เพลงจบแล้ว กูไม่ได้กดสักตัว ปากโบ ผมว่าไม่ใช่แล้วอันนี้ เออ เฮียไม่ใช่แล้ว มึงไม่ใช่แล้ว อะไรอะสกอร์ <laughs> สกอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ตายซะเถอะมึง ลองดูใหม่สิ อ่า ผมไม่ได้แตกไฟล์เกมไว้รอบแรกมันเลยมันเลยไม่นี่ มันเลยไม่มาโน้ต แล้วเพลงโคตรเยอะเลยนะจริงนะ โอ้โหยเฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังมาดูถูกกันสิโว้ย <laughs> ไอ้ยี่กูแตกแหละเอ้าชื่อ เออ เออ โอ้ย โอ้ยโอ้ยตายตายกูตาย ไปแล้วกูไม่อยากโดนไอ้หัวรวยฆ่าไอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยมึงใจเย็น อ้าวโอ้โห มันยากจังวะ Jesus ขอเวลาก่อนขอเวลาก่อนผมยังผมยังไม่คุ้นชิน ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห เราไปเล่นไป <laughs> ไม่มี combo ในสายเลือดเลยกู เชี่ย combo อะไรใครใครสนใจวะ เล่นได้ผ่านนี่กูก็ โอ้โหโอ้โหเลยนะ เฮ้ยเชี่ยมันยากไปจริงก็เดี๋ยวเฮ้ย โอ้โห อ้า ชิต โอเค เราไปเพลงอื่นกันดีกว่าฮะเพลงแรกเราเล่นไปแล้วเออ เฮ้ย นี่โหมดง่ายแล้ว โอ้โหโหมดง่าย อ๋อเพลงมีม เฮ้ย ถ้าเขาไอเพลง intro หรือว่า เอ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ เพลง Chainsaw Man รวมกันนี่มันมีตั้งสิบเอ็ดกว่าเพลงไงนะเว้ย ถ้าเขาเอามารวมกันแบบ ใส่เป็นตัวแบบ ไม่ต้องเพลงหลักอะแต่ว่าใส่เป็นตัวของเปียโนเวอร์ชันเปียโนอะไรแทนอะแล้วแบบเรียกลิขสิทธิ์ได้อะโอ้โห บอกเลยว่าสุดยอดอะ ฮะ ฮะ อันนี้คือเพลงมึงเหรอ Jesus Christ เพลง Chainsaw Man อะมันมีเยอะมากเลยนะ แตกไอ้สัตว์เอ้ยพลาดโคตรเยอะ ถ้าเขาเอาเพลงพวกนั้นมาใส่แทนนี่ผมว่าสุดยอดอะแล้วแบบ ว้าว let me see you do it อะไรวะเนี่ย ลองดูดิ เออ อะไรวะ เพลงอะไรบ้างวะเนี่ยไอ้เชี่ยกูไม่รู้จักเลย เออเออ เออ เออโอ้โหโอ้โหมึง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 ไม่มีความเป็น Chainsaw Man ชิบหายเลย อะไรอะไรวะเนี่ยหมู what มึงไม่ใช่แล้วอ่ะ กูอยากตายเลยวะโอ้ยกูจะตายเฮ้ยเฮ้ย กูได้กูฟังเพลงเนี่ยกูหมดกำลังใจเล่นเลยนะเอาจริงนะไอ้เชี่ย We are number one อ่ะฟังตัวอย่างได้ เพลงอะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วดู อ๋อ อ๋อมีเพลงนี้ด้วยจากเกม Friday Night Funkin' โอ้แล้วเสียงคือใช่เลยอะ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะเป็นหนึ่งนะกูขอลอง Denji คุงดิ ถ้าถ้ามึงไม่ใช่เลยอะเพื่อนทำไมมึงต้องนั่งนั่งอย่างนั้นด้วยวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> what อะไรวะเนี่ย เฮ้ยกูกดผิดโอ้วางมือผิดวางมือผิดไปหนึ่งไปหนึ่ง อ่ะ อ่ะ <laughs> มึงเอาเพลงเข้ามาทั้งดุนเลยอ่ะ แล้วมึงไม่เอาแบบเวอร์ชันที่มันไม่ไม่ไม่มีเสียงร้องด้วยนะมันมีเวอร์ชันหนึ่งอยู่เว้ยที่มันไม่มีเสียงไอ้พวก พีป๊อปอย่างเงี้ย อ่ะ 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 <laughs> อ๋อ ไปโอ้โห กูสัตว์ตั้งใจเล่น กูแตกอีกแล้วกูสัตว์กูตั้งใจเล่นไอ้เหี้ยกูแต่กูสัตว์สัตว์เบียนปากสัตว์ แตกแตกไอ้สัตว์ โอ้โหเดี๋ยวนะมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห เออ ขอดูท่าเต้นหน่อย <laughs> เหี้ยท่าเต้นมันกวนตีนดีว่ะ เออลากเลือดไปหนึ่งโอ้โหแล้ว background คือใช่เลย พลาดไปสี่สิบสี่ฮะ เอ้ เย่ได้อยู่เว้ยได้อยู่ ใช้ได้ว่ะเชี่ยอยากจะได้ให้มันจบอยู่แล้วแต่ว่าเพลงมันไม่ใช่อ่ะ ผมรู้สึกว่าถ้าเขาเอาเพลง Chainsaw Man มาใส่ที่มันมีแบบ potential อยู่แล้วเนี่ยมันจะดีมากเลยเว้ยเพราะว่าเพลงแม่งเยอะด้วยแล้วเพลงมันสนุกหลายเพลงด้วยนะแต่มันแบบ อะไรอ่ะพี่แต่แต่แต่ละเพลง เออ ก็ถือว่าวันนี้มาสั้นแล้วกันนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาต่อเลยเนาะ จะกลับมาลงคลิปปกติแล้วนะฮะน่าจะนะน่าจะนะเออก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกมของ Chainsaw Dance จริงๆผมไม่เคยเล่นเลยนะผมนึกผมผมนึกว่าผมเคยเล่นแต่ไม่ใช่เว้ยไอเวอร์ชันที่ผมเล่นมันเป็นเวอร์ชันของเกม Friday Night Funkin' เนาะอืมเป็นคลิปเก่ามากๆแล้วแล้วก็คราวนี้เราก็ไม่เล่นตัวหลักฮะซึ่งอัปเดตในคราวนี้เนี่ยมันอัปเดตแต่เพลงอะไรมาไม่รู้อ่ะมันอัปเดตมาจนถึง สองจุดแปด นี่มันคือแบบไม่มีอะไรที่มันเกี่ยว Chainsaw Man นี่เป็นตัวละครอะเนาะเออถ้ามึงตัดตัวละครออกไปแล้วกลายเป็นตัวละครอื่นมันก็จะไม่มีความต่างเลยนะเออ <laughs> ก็สำหรับคนที่อยากลองเล่นดูโกลิตันในคลิปนะผมว่าในในอนาคตเนี่ยมันจะมีอัปเดตเพลงของตัวอนิเมะมันเองอะเนาะใส่เข้ามาฮะอาจจะเป็นเวอร์ชันอื่นก็ได้ที่มันเลี่ยงลิขสิทธิ์ได้อะเนาะเออก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ
อย่าลืมไปดูนะอนิเมะดี สนับสนุน